สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ของดีอีสานby Kruchokครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของคนที่มีสายญาณพญานาคราชติดตัวมา พร้อมกับจิตสัมผัสพิเศษท่านผู้ฟังครับ คนที่มีสายญาณกับพญานาคราชติดตัวมา พร้อมกับจิตสัมผัสพิเศษหรือที่เรียกกันว่า sixth sense มีความเชื่อในเรื่องที่ตนเองเป็นลูกหลานพญานาค ผู้ที่เชื่อว่าเกิดมาจากสายพญานาค จะเกิดมาพร้อมกับจิตสัมผัสพิเศษ หรือที่เรียกกันว่า sixth sense และก็มีความเชื่อในเรื่องที่ตนเป็นลูกหลานพญานาคมาเกิดขึ้นนั้น จะมีประสบการณ์คล้ายคลึงกัน ตั้งแต่วัยเด็ก และก็ยังมีลักษณะเด่นๆ อันได้แก่ ประการที่หนึ่ง มักฝันเห็นพญานาคบ่อยๆ ลักษณะของพญานาคในความฝัน จะเหมือนพญานาคตามบันไดโบสถ์ บางครั้งก็มีงอน บางครั้งก็ไม่มีงอน ประการที่สอง ไม่ว่าจะไปที่ไหน มักจะมีงูมาปรากฏกายให้เห็นบ่อยๆ และงูจะไม่เข้ามาทำร้าย มาแนวคุ้มครองเสียมากกว่า ประการที่สาม หากไปวัดที่มีรูปปั้นของพญานาค จะรู้สึกรักใคร่และก็อบอุ่นใจเป็นที่สุด ประการที่สี่ หากได้พบกับรูปปั้นพญานาคตามศาลหรือตามสถานที่ต่างๆ บางครั้งจะเกิดความรู้สึกขนลุกชันแบบไม่มีสาเหตุ 5. มักจะได้ธาตุกายสิทธิ์ที่เกี่ยวกับพญานาคราช มณีนาคราช หรือเป็นสมบัติที่พญานาครัก มณีนาคราชหรือแก้วนาคราช ถือว่าเป็นสมบัติประจำตัวของเทวดา เป็นเครื่องประดับที่เสริมบารมี จะได้รูปปั้นพญานาคมาครอบครอง มักจะชอบแหวน หรือกำไลพญานาค รวมถึงไม้เท้าหัวพญานาค มักจะมีเทพหรือพญานาคตามคุ้มครองอยู่เสมอๆครับ ประการที่ 6 หากได้เจริญพระกรรมฐานจนได้ญาณ ก็จะรับรู้ได้ถึงภพภูมิของตัวเอง ประการที่ 7 มีความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งกับพุทธศาสนาครับ ชอบการทำบุญและการสร้างบารมี ประการที่ 8 เป็นคนที่สนใจหนังสือ สนใจเรื่องราวต่างๆของพญานาค สนใจภาพหรือรูปปั้นของพญานาคมากเป็นพิเศษ ประการที่ 9 ไม่จำเป็นแต่ต้องชอบน้ำอย่างเดียว เพราะพญานาคไม่ได้มีอยู่แต่ในน้ำ อยู่ทั้งบนภูเขาหรือในถ้ำ แต่เป็นคนที่ชอบสถานที่เย็นๆ เวลาได้สัมผัสน้ำหรือต้นไม้ใบหญ้า จะรู้สึกสดชื่น มีพลัง ผ่อนคลาย เนื่องจากได้ธาตุน้ำมาเติมเต็มให้ชีวิตมีพลัง ประการที่ 10 มักจะมีงูมาเยี่ยมเยียนอยู่บ่อยๆ หรือเกิดในบ้านที่มีงู และบ้านหลังนั้นค่อนข้างเย็น ลักษณะที่โดดเด่นครับของผู้ที่มีสายญาณองค์พญานาค ที่พึงสังเกตได้ด้วยตนเองมีดังนี้ ประการที่ 1ครับเป็นผู้ที่มั่นคงในพระรัตนตรัย รักเคารพในพระพุทธศาสนา ชอบปฏิบัติธรรม ชอบในเรื่องของอิทธิฤทธิ์ปาฏิหาริย์ของพญานาค ประการที่ 2 มีความสนใจใคร่รู้ในเรื่องของพญานาค ภพของพญานาค เมืองบาดาล รวมถึงทิพยอำนาจเรื่องของอำนาจจิต เรื่องของกสิณ รวมถึงฤทธิ์เป็นพิเศษ ประการที่ 3 มักจะมีนิมิตต่างๆเกี่ยวกับพญานาค ฝันว่าได้มณีรัตนา หรือฝันว่ามีสัญญาเก่าที่ผูกพันกับภพภูมิเก่าเป็นพญานาค และต้องการเกิดมาเพื่อสร้างบารมีในภพภูมิที่เป็นมนุษย์ จากคำบอกเล่านะครับจากพระสงฆ์สายปฏิบัติ ท่านกล่าวว่า พญานาคเป็นภพภูมิที่มีอยู่จริง มีถิ่นอาศัยชัดเจน เช่นหนองน้ำ ถ้ำ ยอดเขา หรือแม้กระทั่งวิมานในอากาศ อาณาจักรใหญ่เช่นแม่น้ำโขงครับที่มีการสร้างภพภูมิใต้บาดาล หรือที่คนทั่วไปเรียกว่านครบาดาล นอกจากนั้นแล้ว พญานาคทั้งหลายในระดับบริวารยังออกกระจัดกระจายในไปสิงสถิตอยู่ตามเทวรูปต่างๆ เพื่ออะไรครับ เพื่อคอยช่วยเหลือมนุษย์ และก็มีความเชื่อจากสายญาณพญานาคบางคนกล่าวว่า นาคที่ถือกำเนิดจากไข่จะดำรงชีวิตในรูปของงูตามสายพันธุ์ และจะจำศีลจนสิ้นอายุไขครับบางกำเนิดในสายพันธุ์งูใหญ่ บางกำเนิดในสายพันธุ์งูเล็กเมื่อสิ้นอายุไข ดวงจิตจะเข้าสู่ภพภูมินาคา นาคที่ถือกำเนิดจาก เท่าไข่จะอุบัติขึ้นนะครับแล้วก็เติบโตใน ถ้ำลึกหรือถ้ำน้ำเพื่อบำเพ็ญตบะ แล้วก็ทำหน้าที่ปกป้องรักษาถ้ำหรือสถานที่ถือกำเนิด จนกว่าบารมีเพียงพอครับจึงจะละถิ่นเข้าสู่พิภพนาคาเช่นกัน นาคที่ถือกำเนิดจากครรภ์ คือดวงจิต ที่เข้าสู่การปฏิสนธิ บางก็ไปแฝงในร่างมนุษย์ บางก็ไปแฝงในร่างสัตว์ใหญ่เช่น ช้างเพื่อบำเพ็ญเพียรเมื่อละสังขารครับ ก็จะกลับเข้าสู่พิภพบาดาลโดยสมบูรณ์ ส่วนพญานาคที่ถือกำเนิดแบบโอปปติกะ จัดอยู่ในประเภทที่มีบุญมาก ก็จะกระจัดกระจายไปตามเทวรูปใหญ่ๆต่างๆที่มีคนนับถือศรัทธามาก เพื่อป้องกันรักษาพุทธศาสนานะครับแล้วก็มอบพรให้แก่ผู้ที่ศรัทธาอย่างแท้จริงท่านผู้ฟังครับ และมีคำแนะนำดีๆที่เป็นเคล็ดลับอีกข้อหนึ่งว่า ถ้าคนที่บูชาอาหารข้าวหวานตกแต่งด้วยกิเลสมากเท่าใด นาคบริวารที่ถือศีลบริสุทธิ์จะอยู่ไม่ได้ และจะกลายเป็นนาคชั้นระดับล่างๆมาสถิตอยู่แทนและอาจจะให้โทษมากกว่าให้คน ดังนั้นหากท่านต้องการบูชาพญานาคชั้นสูง ควรบูชาด้วยนมธัญพืชและก็ผลไม้มงคล หรืออาหารเจเท่านั้น พรใดที่ผู้ขอปฏิบัติด้วยการบำเพ็ญศีลภาวนา อย่างน้อย3 วัน ศีล 5หรือศีล 8เพื่อชำระร่างกายให้บริสุทธิ์ เพื่อเข้าถึงพญานาคชั้นสูง พรนั้นจะสำเร็จได้โดยพลันและสิ่งนี้สำคัญที่สุด ท่านผู้ฟังครับ โบราณอาจารย์ท่านได้มีตำราเกี่ยวกับว่าใครเป็นลูกหลานพญานาค เปิดตำราโบราณครับ5ราศีที่มีพญานาคคุ้มครองตามลักษณะคนดวงดีมีโชคลาภ เรื่องราวเกี่ยวกับพญานาคนะครับ มักจะเชื่อมโยงและก็เกี่ยวกับความเชื่อมาตั้งแต่โบราณ โดยที่เราสามารถสังเกตได้จากวัดวาอารามต่างๆครับ ที่ประดับตกแต่งไปด้วยรูปปั้นของพญานาค หรือแม้ว่าจะเป็นประเพณีบั้งไฟพญานาค พญานาคณป่าคำชะโนด แม้แต่ปีนักษัตรชะตาราศีครับยังเชื่อว่า มีราศีที่มีพญานาคคุ้มครอง อันสื่อถึงความยิ่งใหญ่ แล้วก็พลังอำนาจ โดยพญานาคนะครับจะมีรูปลักษณ์และก็นามเรียกขานแตกต่างกัน ไปตามความเชื่อของแต่ละภูมิภาค แต่มีลักษณะพื้นฐานเหมือนกันก็คือเป็นงูตัวใหญ่ มีหงอนสีทองตาสีแดง เกล็ดเหมือนกับป่า มีหลายสีสันแตกต่างกันไปตามบารมีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีดำ หรือเจ็ดสีเหมือนกับสีรุ้ง และส่วนใหญ่ครับคติความเชื่อและตำนานต่างๆ เกี่ยวกับพญานาค มักจะปรากฏในดินแดนที่ติดกับแม่น้ำโขง ที่เชื่อกันว่าเป็นเมืองบาดาล อันเป็นที่อยู่อาศัยของพญานาคนั่นเองครับ แน่นอนว่าผู้คนจำนวนมาก ก็ยังคงสืบสานตำนานความเชื่อและก็ความศรัทธา และเคารพศรัทธาอย่างต่อเนื่อง พญานาคกันอย่างต่อเนื่องนะครับ สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งในบทความนะครับที่ผมจะได้นำมาเปิดเผยในวันนี้ เป็นเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคที่เชื่อกันว่า บุคคลเหล่านี้เป็นผู้ที่เกิดในราศีที่มีพญานาคคุ้มครอง แล้วก็ช่วยดลบันดาลและก็นำพาให้ชีวิต พบเจอแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง จะมีราศีใดบ้าง และมีลักษณะนิสัยแบบไหน ไปฟังพร้อมๆกันเลยครับสำหรับลักษณะนิสัยของคนที่มีพญานาคคุ้มครอง เชื่อกันว่าลูกหลานผู้ที่มีเชื้อสายพญานาค มักจะมีลักษณะที่สังเกตเห็นได้ชัดดังต่อไปนี้ ท่านว่าเป็นบุคคลที่เกิดวันเสาร์ วันพฤหัส วันพุธกลางคืน หรือปีมะโรง ที่มีเหตุจะต้องเกี่ยวข้องกับการสร้างวัดสร้างพระสร้างโบสถ์บ่อยครั้ง และก็เคยฝันเห็นพญานาคบ่อยครั้งครับ ฝันเห็นแม่น้ำกว้างใหญ่ ฝันว่าได้ไปเมืองบาดาล หรือขอพรพญานาคแล้วสำเร็จ เวลาลำบากจะมีทางออกเสมอครับ เป็นบุคคลที่ชอบทำบุญ ชอบสวดมนต์นั่งสมาธิ ถือศีลภาวนา และก็รักษาศีลห้าอยู่เสมอครับ ไม่สุงสิงกับใครเท่าไหร่นัก มีโลกส่วนตัวสูง และก็สนใจในศาสตร์ลึกลับ เป็นบุคคลที่เกลียดการโกหกมากที่สุด และจะรักษาสัจจะเป็นที่หนึ่ง เป็นบุคคลที่มีบุคลิกภายนอกดูเป็นคนมีเสน่ห์ น่าค้นหาครับ ดวงตาดูลึกลับ น่าเกรงกลัว ใจนักเลง และก็มีสัมผัสพิเศษที่เหนือบุคคลอื่นทั่วไป แต่มักมีวิบากกรรมเรื่องของความรัก 5 ราศีที่พญานาคคุ้มครอง พญานาคกับตำนานในทางพุทธศาสนาครับเล่าขานสืบต่อกันมาว่า พญานาคเข้ามาวงด้วยขด7 รอบ พร้อมกับแผ่พังพานปกพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อจะป้องกันฝนแดด ฝนตก และก็ลมไม่ให้ถูกพระวรกาย หลังจากฝนหายแล้วนะครับ ก็คลายขนดออก แปลงเพศเป็นมานพยืนเฝ้าอยู่เบื้องหน้าพระพักตร์ครับด้วยความศรัทธาอย่างแรงกล้า พญานาคครับจึงได้ชื่อว่าเป็นผู้คุ้มครองพระศาสดา ทั้งหมดทั้งมวลจึงถูกเล่าขานและก็ส่งต่อความเชื่อ และก็ความศรัทธาตามกันมา โดยในทางดวงชะตาเชื่อกันว่าผู้ที่เกิด5ราศีที่พญานาคคุ้มครองนี้ เป็นพื้นฐานคนดวงแข็ง เพราะมีพญานาคช่วยดลบันดาลผ่านพ้นอุปสรรคได้อย่างปลอดภัย และจะนำพาให้ชีวิตพบเจอแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ได้แก่ชาวราศีดังต่อไปนี้ ราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ มีลักษณะเด่นก็คือมีความทะเยอทะยานสูงสุดเหนือราศีใด มีพลังจิตหรือความตั้งใจที่แน่วแน่ ชีวิตและพฤติกรรมต่างๆถูกควบคุมด้วย ทะเยอทะยานนี้ จะส่งผลให้ชาวราศีมังกรไม่ยอมย่อท้อต่อความยากลำบาก จนกว่าจะได้มาซึ่งอะไรครับ ซึ่งความสำเร็จ แน่นอนว่า คนขยันยังไงก็ตกน้ำไม่ไหลครับ ตกไฟไม่ไหม้ และหากมีความทุกข์จะชอบแสดงความสดใสร่าเริง ทั้งที่ในใจรู้สึกโดดเดี่ยว ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคม ลักษณะเด่นของชาวราศีเมษครับ บุคลิกของเขาจะกระฉับกระเฉง คล่องแคล่วพลังสูง ห้าวหาญ แต่ด้วยที่เป็นราศีธาตุไฟ จึงทำให้เป็นคนที่อารมณ์ค่อนข้างร้อน บางครั้งฉุนเฉียวง่ายและไม่สามารถอดทนอดกลั้นอะไรได้นานๆ แต่กลับกัน เขาเหล่านี้ดันสามารถเป็นผู้นำที่ดี มีความยุติธรรม และซื่อตรงสูงอย่างไม่น่าเชื่อ ราศีกรกฎครับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคม ชาวราศีกรกฎไม่ใช่ราศีที่อ่อนแอ แต่เป็นคนช่างฝัน แม้นจะอยู่ในโลกที่แสนโหดร้าย ลักษณะเด่นก็คืออารมณ์อ่อนไหวที่สุด พวกเขาเลยมักสร้างเปลือกนอกที่แข็งแรง คุ้มกันปกป้องตัวเอง ด้วยการทำให้คนอื่นเห็นว่าเขาหยาบกระด้างก้าวร้าววางอำนาจ แต่ถึงอย่างไรก็ดีครับพวกเขาเข้มแข็ง และก็สามารถยืนหยัดตามลำพังด้วยตัวของเขาเองหากต้องเผชิญกับปัญหา ราศีกัน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึง 16 ตุลาคม ชาวราศีกันไม่ชอบการพูดจาว่าร้ายหรือนินทาใครลับหลัง แต่ถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่พูดถึงใครในแง่ร้าย ที่สำคัญซื่อสัตย์ภักดี มีความตั้งใจจริงไม่เอาเปรียบใคร ตามลักษณะของคนที่มีพญานาคคุ้มครอง แต่บางครั้งก็ดันทุรัง ทำอะไรโดยไร้เหตุผล และด้วยความสามารถในเชิงวิพากษ์วิจารณ์ ทำให้บ่อยครั้งช่างตำหนิติเตือนผู้อื่นจนมากเกินไป ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม ชาวราศีพิจิกนั้นเป็นคนทำอะไรสุดขีด ทุ่มหมดตัวหมดหัวใจเสมอในทุกๆด้านทุกๆเรื่อง ไม่ค่อยใช้ทางสายกลางอย่างใครๆ เป็นได้ทั้งสองคน เป็นได้ทั้งคนแสนดีและก็แย่มากๆ ในคนเดียวกัน ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของเขา และแน่นอนว่าครับ ไม่ชอบให้ใครเข้ามาในโลกส่วนตัวของตัวเอง คล้ายลักษณะคนที่มีพญานาคคุ้มครอง แต่ด้วยความที่เป็นคนมีระเบียบวินัย แล้วก็วางมาตรฐานให้กับชีวิตตนเองอย่างเคร่งครัด รับผิดชอบสูง ทำให้พวกเขามีจุดยืน และเป้าหมายที่เด่นชัดกว่าใคร สำหรับคาถาบูชาพญานาค ใครก็ตามที่บูชาพญานาคแล้ว จะมีชีวิตที่รุ่งโรจน์ ทรัพย์สินเงินทองมั่งมี สำหรับชาวราศีอื่นไม่ต้องเสียใจนะครับ เพราะคุณก็สามารถขอพรให้พญานาคนั้นช่วยคุ้มครอง และก็ขอพรให้พบกับความสำเร็จได้เช่นเดียวกัน เช่นเดียวกันกับ 5 ราศีข้างต้น โดยการบูชาพญานาคและก็หมั่นสวดมนต์ โดยผู้ที่ศรัทธาและก็มีความเชื่อมักจะนำรูปปั้นมาวางไว้ในสระน้ำหน้าบ้าน นำภาพวาดมาตกแต่งบ้าน หรือนำเหรียญมาบูชาคล้องคอสวดคาถาดังต่อไปนี้ ก็เป็นคาถาบูชาพ่อปู่ศรีสุทโธให้ตั้งนะโม3จบ แล้วก็ว่า กายวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภ ขอบคุณและสวัสดีครับ